คืนนี้ได้เห็นภาพราสมุส ฮอยลุนด์เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแน่นอนเลยครับ นอกจากนี้นะครับแมนยูก็จ่อที่ได้ตัวโซฟิยานอัมราบัตด้วย เรื่องเหล่านี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็มีการออกมารายงานผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวครับบอกว่าในค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นวันลาสมุสฮอยลุน Day ครับจะมีการเปิดตัวราสมุสฮอยลุนอย่างแน่นอนที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมที่แมนยูไนเต็ดจะเจอกับลองในค่ำคืนวันนี้ครับ โดยโรมาโน่ก็บอกนะครับว่าทุกอย่างครับรายละเอียดต่างๆ มันได้ตกลงแล้วก็เสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือภาพของราสมุสฮอยลุนนะครับที่เมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับ แน่นอนแหละครับในค่ำคืนวันนี้ครับตามที่โรมาโน่บอกครับคงจะได้เห็นราสมุสฮอยลุนนะครับเปิดตัวต่อหน้าแฟนๆที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแน่นอนครับซึ่งจะเป็นครั้งที่ 3 ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ครับเราเห็นมาแล้วครั้งหนึ่งครับในกรณีของราฟาเอลวารานที่ย้ายมาจากมาดริดในเวลานั้นนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนล่าสุดครับครั้งล่าสุดที่เราเห็นการเปิดตัวที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อหน้าแฟนบอลครับนั่นก็คือฤดูกาลที่ผ่านมาครับคาเซมิโร่ตอนย้ายจากมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดครับก็มีการเปิดตัวที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อหน้าแฟนบอลเลยทีเดียวครับตามภาพที่เห็นนี้แหละครับ ส่วนในกรณีของโซฟิยานอัมราบัตนะครับล่าสุดครับเจ้าตัวก็ไม่ได้มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องกับฟิออเรนติน่าที่จะลงสนามเจอกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนวันนี้ด้วยแหละครับ นอกจากนี้นะครับโรมาโน่ก็ได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์ของตัวเองนะครับแล้วก็โพสต์แบบน่าสนใจว่าโซฟิยานอัมราบัตจะไม่มีชื่อในเกมต่อไปกับฟิออเรนติน่า และแมนยูจะเปิดฉากเจรจาทันทีกับโซฟิยานอัมราบัต ซึ่งเฟร็ดและดอนนี่ฟานเดเบกตอนนี้ใกล้อำลาสโมสรแล้วโซฟิยานอัมราบัตต้องการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ่งนี้มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ซึ่งนั่นแหละครับคือข้อความของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงมากๆครับในเวลานี้ที่ได้ตัวโซฟิยานอัมราบัตมาร่วมทีมครับ ซึ่งดูจากทิศทางและกระแสข่าวณเวลานี้นะครับแมนยูต้องบอกว่าเป็นทีมเต็งมากๆและก็โอกาสสูงมากๆครับถ้าให้ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าเกินกว่า 85% ครับที่แมนยูไนเต็ดจะได้ตัวโซฟิยานอัมราบัตมาร่วมทีมครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการเปิดตัวรัสมุสฮอยลุนในค่ำคืนวันนี้ครับและคิดว่าเขาจะเจ๋งพอหรือเปล่าครับกับการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันครับเห็นด้วยหรือเปล่าครับกับการที่แมนยูกำลังจะได้ตัวโซฟิยานอัมราบัตมาร่วมทีมครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งเป็นรายการโปรดและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ